เป็นเรื่องที่น่าจับตามองอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อรองศาสตราจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตได้โพสต์ภาพหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีแผนชิงชาติไทยจอมพลป.พิบูลสงครามกับการเมืองสมัยใหม่พร้อมระบุข้อความว่าผมกำลังพิจารณาว่าควรเลือกเล่มใดของการเมืองไทยทศวรรษ สองสี่เก้าศูนย์ ให้นักศึกษาป.เอกสิงห์รังสิตรุ่นแรกในวิชาของผมบังคับอ่านวิชาสัมมนาการเมืองการปกครองไทยเลือกยากมากๆเพราะต้องเลือกเล่มเดียวรักเล่มนี้แต่ก็เสียดายเล่มโน้นซึ่งโพสต์ดังกล่าวมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เข้ามาวิจารณ์รองศาสตราจารย์ธำรงศักดิ์จำนวนมากเช่นคนเป็นอาจารย์เอาเรื่องโกหกมาสอนนักเรียนมันน่าอายนะครับ แทรกแซงบวกขยายแนวคิดเท่ากับเพิ่มแนวร่วมมันมีทุกระดับชั้นของการศึกษา ธำรงศักดิ์เป็นหนึ่งใน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นักวิชาการที่สนับสนุนวิทยานิพนธ์ของด็อกเตอร์ที่ศาลตัดสินแพ้คดีว่าอ้างข้อมูลเท็จจะจัดการตัวเองอย่างไรแล้วตอนนี้มีหนังสือที่เป็นนิยายที่เกี่ยวข้องให้เป็นหนังสือบังคับอ่านในฐานะที่เจ้าได้ปริญญาด็อกเตอร์ประวัติศาสตร์ระเบียบวิธีทางประวัติศาสตร์การตั้งสมมติฐานต้องมาจากหลักฐานข้อเท็จจริงไม่ใช่มโนเป็นนิยายเป็นกระแสเสียหายหมดมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์นะคะ จะเอานิยายที่ปลอมแปลงเอกสารอ้างอิงมาสอนนักศึกษาหรอครับใช้สมองส่วนไหนคิดครับเนี่ย สำหรับรองศาสตราจารย์ธำรงศักดิ์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลและเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่พรรคก้าวไกลจัดอย่างต่อเนื่องรวมถึงทำโพลอวยพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นระยะอีกทั้งโพลบางหัวข้อก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นการชี้นำให้ต่อต้านระเบียบปฏิบัติดั้งเดิมในการศึกษาของไทยหรือไม่ทั้งเรื่องยกเลิกวิชาลูกเสือยกเลิกการเข้าแถวหน้าเสาธงดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่รองศาสตราจารย์ธำรงศักดิ์จะมีแนวคิดนำหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีที่ได้รับฉายาว่าวิทยานิพนธ์ลวงโลกไปบังคับให้นักศึกษารัฐศาสตร์ม.รังสิตอ่านกันก็ต้องรอดูว่าทางมหาวิทยาลัยจะออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายปฏิพลอภิญญานกูลนักเขียนชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เรื่องสืบย้อนอดีตวิทยานิพนธ์บิดเบือนไม่มีอาชญากรรมใดที่สมบูรณ์แบบคนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยไว้ในที่เกิดเหตุเสมอเชอร์ล็อกโฮมโดยระบุรายละเอียดว่าเนื่องจากผลการฟ้องร้องของนายณัฐพลใจจริงเพื่อเรียกค่าหมิ่นประมาทเสียหายต่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยันชัยพรและศาลได้มีการตัดสินยกฟ้องแล้วด้วยเหตุผลที่อาจารย์ชัยยันได้ทำหน้าที่ในฐานะปวงชนชาวไทยในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรื่องราวทั้งหมดไม่อยากให้จางหายเร็วเหมือนไฟไหม้ฟางเป็นกระแสวูบวาบแล้วหายไปมาย้อนอดีตดูความเป็นมาเป็นไปกันพร้อมยกข้อผิดพลาดในหนังสือดังกล่าวที่มีมากถึง สามสิบเอ็ด จุดเช่น กล่าวหาว่ากรมขุนชัยนาทนเรนทรซึ่งดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการเข้าไปนั่งเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีเสมือนเป็นตัวแทนกษัตริย์เพื่อปูทางให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนั้นรัชกาลที่เก้าทรงมีอายุ ยี่สิบ พรรษาและยังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ กล่าวหาว่าสมเด็จย่าสนับสนุนรัฐประหารและอยู่เบื้องหลังจากรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ กล่าวหาว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงรับรู้แผนการรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ ล่วงหน้าด้วยพระองค์ทรงยินดีและพึงพอใจเพื่อทำให้อ่านแล้วเข้าใจว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีส่วนในการทำรัฐประหาร กล่าวหาว่าทรงเสด็จไปยังชนบทต่างจังหวัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นการท้าทายอำนาจรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามในความหมายก็คือรัฐบาลเท่ากับประชาธิปไตยแต่การทรงงานของในหลวงคือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่พยายามแทรกแซงประชาธิปไตยอาจารย์ชัยยันได้นำข้อผิดพลาดในวิทยานิพนธ์ที่พบในหลายประเด็นเสนอต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนนำไปสู่การระงับการเผยแพร่แม้วิทยานิพนธ์ถูกระงับการเผยแพร่แต่นายณัฐพลก็ยังคงขายหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อซึ่งก็คือร่างทรงวิทยานิพนธ์ที่มีปัญหานั่นเองและเมื่อหนังสือเล่มดังกล่าวกำลังจะเป็นปัญหาตามไปด้วยนายณัฐพลจึงแปลงร่างอีกครั้งด้วยการทำหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีออกมาอีกเล่มการตรวจสอบของอาจารย์ชัยยันสร้างกระแสร้อนแรงไปทั่วแวดวงวิชาการทำให้คณะอาจารย์จำนวนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนกระโดดออกมาปกป้องนายณัฐพลซึ่งนักวิชาการ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนรุมอาจารย์ชัยยันเพียงคนเดียวเหมือนเข้าลักษณะสำนวนอาจารย์หมู่หรือแท้จริงแล้วการปกป้องวิทยานิพนธ์ของนายณัฐพลก็คือการปกป้องวิทยานิพนธ์ของตัวเองใครจะไปรู้ว่าวิทยานิพนธ์อีกนับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เล่มอาจจะมีข้อผิดพลาดใส่ไข่มากกว่าเล่มของนายณัฐพลก็เป็นไปได้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ